อ่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็มาพองานเลี้ยงอยู่ใสโหงนี่เนาะลงมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นะเสิร์ฟดีๆพี่น้องเอ้ยโอ้ยส่ําไหลๆเด้อพี่น้องเอ้ยนี่อ่จักบ่มีน่อีกได้เกนี่คือเบิ่งคัก้าเลเอร์เ่งเลกอ็ต้องมีิล่ะว่านครับได้ิเอ้ยิปหายพี่น้องเบนี่เนาะเอ้ๆหาเบิ่งก็เด้อนี่เนาะสิมีบ่ เอ้ยกระเป๋าเห่งแท้นี่ีเนาะมันนักไม่หนึงเลยนักนักบอีหานั่นมาดูหนาก้อนหินมีบ่มีท่านี้เลยวงาชันวะโน่นโน่นโน่นโน่เอาคนไปเนยอใจก็แล้วอบใจวะ้นขบใจจ้ะก็ขอบใจอา เอาเพิ่มโดยโดยเอาคนเตะได้เเดี๋ยวไปท้ายเข่ากันินเอามาให้ทีหลังเ้ยเลยออกคืนออกคืนบ้าง